สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาขอสัมภาษณ์อาจารย์สมหวังนะคะในฐานะที่อาจารย์ดูแลเกี่ยวกับโครงการผลิตช่างเทคนิคและแก่ผู้พิการและเด็กด้อยโอกาสรบกวนอาจารย์ช่วยบรรยายเกี่ยวกับภาพรวมของโครงการนี้นิดนึงค่ะ
ครับโครงการนี้เกิดขึ้นก็เนื่องจากทางสถาบันเนี่ยอยู่ภายใต้มูลนิธิพัฒนาอุตสาหกรรม นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำโครงการที่ ตอบแทนให้กับทางสังคมนะครับตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิเราก็มาคิดว่าทำยังไงให้สังคมได้แล้วก็อุตสาหกรรมได้ด้วยใน mission ของสถาบันนะครับก็เลยคิดว่าเป็นโครงการที่เราจะพัฒนาเด็กที่ด้อยโอกาสนะครับหรือว่าเด็กที่มีความพิการบางส่วนอะไรเนี่ย นะครับให้เข้าไปทำงานในอุตสาหกรรมได้ก็เลยเกิดเป็นโครงการนี้ ในเรื่องของการดำเนินการเราก็ดำเนินการในลักษณะของบูรณาการ นะมีสถาบันมีสถานประกอบการแล้วก็มีทางโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์หรือราชประชานุเคราะห์ที่ช่วยส่งเด็กมาเข้าเรียนครับ
ค่ะ แล้วประโยชน์ของโครงการนี้มียังไงบ้างคะ
ประโยชน์นี้ตัวหลักๆเลยก็คือเรามุ่งเน้นไปที่สังคมนะครับสังคมก็คือตัวสังคมก็เราได้ช่วย ให้เด็กที่เขาด้อยโอกาสทั้งด้านการงานและการศึกษาได้มีโอกาสที่จะได้งานทำที่ดีนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสที่จะศึกษาต่อในส่วนของอุตสาหกรรมนั่นก็คือที่เราขาดแคลนแรงงานอยู่ประจำนะ โครงการนี้ก็เป็นส่วนที่จะช่วยได้ระดับหนึ่งเท่านั้นไม่มากนักนะครับ
ค่ะแล้วจากโครงการที่ผ่านมาค่ะเราเจออุปสรรคหรือว่าปัญหาของโครงการนี้ยังไงบ้างคะ
ปัญหาคงไม่ถึงกับเป็นปัญหาแต่เป็นอุปสรรคมากกว่านะครับอุปสรรคที่สำคัญก็คือหนึ่งเรื่องของงบประมาณนะครับเพราะว่าเราเน้นที่คุณภาพของเด็กที่จะเข้าอุตสาหกรรมด้วย เขาจะต้องอยู่ในสถาบันถึง8เดือนซึ่งเราจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด นะครับแล้วก็ อีก4เดือนนะครับซึ่งทางผู้ประกอบการทางภาคอุตสาหกรรมก็จะช่วยรับผิดชอบตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอุปสรรคทำให้เราไม่สามารถที่จะเพิ่มปริมาณได้ นะครับเราก็เน้นไปที่คุณภาพเป็นหลักไปก่อน
ค่ะแล้วก้าวต่อไปของโครงการผลิตช่างเทคนิคและแก่ผู้พิการและเด็กด้อยโอกาสเนี้ยค่ะมียังไงบ้างคะ
ก็หวังว่าเราจะ เพิ่มปริมาณนะครับแล้วก็ปรับปรุงคุณภาพได้มากขึ้น นะครับเพราะว่า จากที่เราดำเนินการมาจนถึงรุ่นที่9แล้วเนี่ยการตอบสนองตอบรับจากผู้ประกอบการที่จะร่วมโครงการก็มากขึ้นเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ ลักษณะของการร่วมคิดร่วมทำร่วมลงทุนก็จะมากขึ้นนะครับแล้วผลสุดท้ายก็คือเราหวังว่า ในสิ่งที่เราคิดก็คือเมื่อเราให้เขาแล้วเขาจะให้ต่อไป นั่นคือเนี่ยเราก็ให้โอกาสเขาให้ความรู้ความสามารถเขาแล้วจากที่ผ่านมานะครับเขาก็ให้กลับคืนไปกับรุ่นน้องเขาจน เกิดจนถึงรุ่นที่9ได้คือถ้าเขาไป <coughs> ไม่ให้กลับไปนะครับทำตัวไม่ดีโครงการนี้มันก็จะไม่ยั่งยืนจนถึงปัจจุบัน นะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ประกอบการก็ให้การสนับสนุนเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าลักษณะการให้ต่อๆไปเนี่ยมันก็จะช่วยให้โครงการเรายั่งยืนต่อไปครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ